รถไฟรถไฟ
นี่ร่มกลางแล้วทุก ไม่จบอีกเหรอ ตลาดน้ำบางน้อย บางน้อยโคโค่คอฟฟี่นะฮะร้านนี้ โอ้ยเจ็บจู มีดนตรีด้วยนะฮะอันนี้บางน้อยคอยรักโอ้ไปดูอีกฝั่งดูอีกฝั่ง นี่ท่าน้ำมีมีเรือด้วยมีเรือด้วย เรืออยู่ตรงนู้นเห็นไหมครับ สวัสดีครับ เปิดตัวกันข้างถนนเลยนะฮะวันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Gustgargoodchannel นะครับผมก็ วันนี้วันอาทิตย์ครับพาลูกเที่ยวเหมือนเดิมนะฮะก็จะไปกันหลายที่เลยเราลองดูครับว่าวันนี้เราจะไปที่ไหนกันบ้างตอนนี้ก็เช้าแล้วเราออกกันมาตั้งแต่ตีห้าตอนนี้ก็ขอกินข้าวก่อน ทุกคนไปที่ร้านกันหมดแล้วตอนนี้เดี๋ยวผม กำลังเดินไป เดี๋ยวนะวันนี้ผมกินก๋วยจั๊บขาหมูนะครับผม แล้วก็สั่งขาหมูจานใหญ่มาจานหนึ่ง โอเคขออนุญาตกินข้าวก่อนยังไงเดี๋ยวไปดูกันเราไปเที่ยวไหนบ้างวันนี้ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ที่แรกนะฮะ วันนี้วันอาทิตย์พาลูกเที่ยว วันนี้เรามากันที่ตลาดร่มหุบ เราลองเราไปดูกันว่าข้างในเป็นยังไงบ้าง จะเห็นรถไฟวิ่งไหม พวกนี้อย่างเท่ รถเยอะมากอ่ะ เดินเดินมาเรื่อยๆสักพักแล้วยังไม่ถึงเลย เนี่ยบรรยากาศของตลาด เดี๋ยวกำลังจะเดินเข้าไปตรงตลาดร่มหุบยังไม่รู้เลยเข้ายังไง เดี๋ยวข้ามถนนก่อนรถเยอะมากเลย ไป
หอย
หอยลาย น้ำพริก
เห็นไหม
อันนี้ครับ เฮ้ยเสียงหมูรถไฟมาแล้วใช่ไหม นี่รถไฟมาแล้ว
รถไฟรถไฟ ไ
อ้าวรถ
ป ไปไปรถไฟ
นี่ร่มกลางแล้วดูฝั่งนี้ฝั่งนี้อ๋อฝั่งนี้ไปแล้ว มาช้าไปนิดเดียวเอง
โปรดทราบที่สถานีแม่กลองที่นี่สถานีแม่กลอง ก่อนผู้โดยสารลงจากขบวนรถกรุณาตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่าน
มาช้าไปนิดนึงครับผม รถไฟผ่านไปแล้วไม่ทันได้มองเลย
จะออกจากสถานีในเวลา เก้านาฬิกาครับ
ตอนนี้ พ่อค้าแม่ค้ากำลังกางร่มกันเหมือนเดิมนะฮะ แต่ก็ต้องระวังรถด้วยนะครับ มามาไม่ทันนิดเดียวเอง เห็นเขากำลังกางร่มกัน โอเคครับเรียบร้อยฮะตลาดร่มหุบ <laughs> มาช้าไปนิดนึงไม่ทันเห็นตอนร่มหุบ แต่เห็นร่มกลางนิดนึงก็ยังดีครับ ระวังรถนะครับ โทษนะครับ รถเยอะนะฮะอย่ามัวมองแต่รถไฟอย่างเดียวนะฮะดูรถกันด้วย อีเลฟเว่น นี่นาฬิกาเต็มเลย
แม่
แม่อยู่ข้างหลัง นี่เราเดินออกมาก่อน
อันนี้อะไร
เออเดินไปเดิน รถเครื่องนะระวังรถเครื่องหลังนะ โอเคจราจรแออัดนะฮะตลาดร่มหุบ เนี่ยครับผมบรรยากาศโดยรอบนะฮะตลาดร่มหุบนะครับผมใครมาก็เดินระวังรถด้วยแล้วก็ เช็คเวลารอบรถไฟให้ดีนะฮะมาถึงจะได้เห็นเลย อันนี้มาช้าไปนิดนึงแต่ก็โอเคยังได้เห็นบ้าง ตอนนี้กำลังกลับเดี๋ยวผมขอเดินกลับไปที่รถก่อน เดี๋ยวไปที่ไหนต่อไปเดี๋ยวเราลองดูกันครับแค่นี้นะครับ
เอ๊ะฟังแล้ว
เอาเข้างี้ดีกว่า เสียวหลังเสียวหลัง
ป้า ขึ้นผิดแล้ว
น้อยหน่า อ่าฮะอ่าฮะ
อะไร
กินนมอร่อยไหมครับ อ่ะถึงรถแล้วเดี๋ยวขึ้นรถก่อน สวัสดีครับที่ที่สองของวันนะฮะวัดจุฬามณีครับอำเภออัมพวานะฮะแต่ว่าจะมาขอหวยเดี๋ยวไปขอก่อนนะค่อยมาซื้อ
没有谢谢的，啊，คุณอันนี้ว่าจะไปยัง
เขาเรียกว่าลูกเจี๊ยบ
มันหาอะไรอ่ะ
หาหนอนกินมันคุยมันคุยเดี๋ยวให้ลูกจิก ให้ลูกจิกกินเอง เห็นไหมไก่มันไม่ต้องป้อนเลยเห็นไหมลูกมันก็จิกกินเองได้อ่ะไปเข้าไปข้างในดีกว่าปะไปเดินต่อ มีมีข้างในมีไก่อีกกู๊ดเดินไปเรื่อยๆก่อน ลูกชายจะหาแต่ไก่ คนเยอะมากเลยฮะ ท้าวเวสสุวรรณ มากราบไหว้นะขอ ขอให้ท่านคุ้มครอง พี่กัสซื้อหวยอีกแล้ว โอ้ไก่ ไก่อันนี้ไก่โต้ ไก่โต้ไก่โต้ หืมขนสวยอันนี้ไก่ตัวเมีย อันนั้นตัวผู้อันนี้ตัวผู้
ตัวขาวอ่ะ
อันนี้ตัวเมีย
ตัวขาว
ไหน ตัวเมียเหมือนกัน
เนี่ยมันเหมือนกันไหม เจ้า มีตาเยอะเยอะ มาเข้ามาข้างในแล้ว
ใช่เขาขึ้นไปบนโบสถ์กันแล้ว กูเป็นไร กูเป็นไรอุ้ยกูเป็นไรกูสะดุดเลยกู กูหยุดกึกเลย
วางผิดขอดูหน่อย
วางเหมือนจะถูก
เมื่อกี้มันถูกแล้วมันกลับวางไป
เดี๋ยวไม่จบอีกเหรอ
ไม่อ่านตรงนั้นไง
อ๋ออ่ะไม่ควรแม่แล้วไปไปข้างนอกกันดีกว่ากล้าลุกขึ้นลุก โอเคครับ เรา ขอพรจากหลวงพ่อแล้วเดี๋ยวก็ ลงไปข้างล่างกันดีกว่า เดิน เดินลงมาจากโบสถ์ยังไม่ทันถึงไหนเลยฮะ ซื้อไอติมกิน ดับร้อนหน่อยติม โอเคครับ ร้อนเขามองผมกันทั้งนั้นเลยอะ มายืนถือกล้องอยู่คนเดียวตรงนี้ นะวันอาทิตย์ก็พาลูกมาเที่ยว มาไหว้พระมาดูตลาดน้ำมาเดินซื้อของกินกันไม่มีอะไรมากครับ มาเช้าเย็นกลับ ออกจากบ้านตั้งแต่ตีห้า อันนี้ก็เป็นที่ที่สองแหละ ที่แรกก็ว่าเหมือนไม่ได้ไปแล้วฮะไปแต่ไปดู นิดนึงก็ยังดี
มันละลายลูก พุทธคาดหัวไว้ก่อน
กูทำอะไร เดี๋ยวค่อยมาตีเดี๋ยวค่อยมาตีไปไหว้พระก่อน เก่งลูก พอไหว้พระแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวเสร็จแล้วเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันต่อเดี๋ยวลองดู ไหว้พระเสร็จแล้วครับเดี๋ยวจุดประทัดเอาฤกษ์เอาชัยหน่อย โอ้โหดู ที่จุดประทัดนะครับ โอเคครับเรียบร้อยครับผมร่ำรวยร่ำรวยครับมั่งมีเงินทองสุขภาพร่างกายแข็งแรงสาธุ จบตรงนี้แค่นี้นะฮะเดี๋ยวไปที่อื่นเดี๋ยวไงก็ไปดูกันใหม่ว่าเราจะไปที่ไหนดีครับ ตอนนี้ก็มาถึงที่ที่สามแล้วของวันนี้ก็คือวัดเกาะแก้วนะครับวัดเกาะแก้วก็จะมีตลาดน้ำบางน้อยเดี๋ยวเราลองไปเดินดูกันว่าตลาดน้ำบางน้อยมีอะไรบ้างโอเคเราเดินไปข้างในกันดีกว่าโอเคดูบรรยากาศในตลาดกัน นี่ตลาดต้องชม นี่ฮะ มีเรือด้วย ดูบรรยากาศกันนะครับกล้าระวังตกน้ำนะลูก ตลาดน้ำบางน้อย ก็เหมือนตลาดน้ำ ทั่วไปนะฮะของก็เหมือนเหมือนกันเป็นของโบราณ
ไปเดียวไปลูกไปลูกไปลูกลูกใหญ่ๆลูก
เฮ้ย ตะแกรงหน้ามอไซค์
ฮะที่
สามร้อย
อย่างนี้
ตะแกรงหน้ามอไซค์เจ๋ง เฮ้ยเนี่ยสวย แมวใส่ได้พอดีแหละ
เฮ้ยชานมไข่มุก
โอเคครับเดี๋ยวเราแวะกินชานมไข่มุกกันดีกว่า บางน้อยโคโค่คอฟฟี่นะฮะร้านนี้ โอเคครับมื้อนี้มีคนเลี้ยงครับ เราไปเดินเล่นกันก่อน นี่ฮะ นี่ก็คือบรรยากาศชายแม่น้ำ น่าอยู่มากเลย เงียบสงบดีนะครับใครสนใจก็ ลองมาหาซื้ออยู่กันนะตามแถวแม่น้ำ ที่ตลาดบางน้อยนะครับ ทำอะไรครับ
ได้อยู่
นั่งรออย่าทำของเขาหล่นไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ก็ได้อยู่อ่ะ
อ่าโอเค อ่าไปไปยืนตรงนู้นไปยืนตรงนู้น โอ้ยเจ็บจู <laughs> เจ็บจูเอาไปไปยืนตรงนู้นไป เออ โอ้โอ้หน้าเขียวหน้าเขียว เอาลุกขึ้นมาลุกเลอะเลอะเลอะ จูแตก
ให้พี่ออกัสเร็ว
ไข่แตกแล้ว มีดนตรีด้วยนะฮะอันนี้บางน้อยคอยรัก ใครมาก็มายืนฟังเพลงได้นะครับตรงนี้ ให้พี่เขาบรรเลงเพลง ไวโอลินเพราะๆให้ ฟัง
ไปชงกับ
อ่ะลงมาเร็วลูกอร่อยไหมครับ
อืม
อร่อยไหม อร่อยค่ะ
อร่อยค่ะหวานเปรี้ยว
โอเคหวานเปรี้ยว พี่นุ้ยเลี้ยง
อุ้ยสามสิบบาทเอาไปให้เมีย พี่ป้า
นี่มีนวดด้วยนะครับ
ป้าแหวนสามสิบบาทมีหลายอันเลย
โหยาวไปนู่นเลยนะไม่ใช่เล็กๆนะ แต่ตอนนี้คนยังไม่ค่อยมาเท่าไหร่เพราะว่ายังเช้าอยู่ เราก็เดินไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็เดินไปจนสุดทางดูที่ข้างในข้างหน้าจะมีอะไรบ้าง
ตอนนี้ดีนะเนี่ย
ระวังตกน้ำลูก อ๋อสามารถเดินข้ามไปฝั่งนู้นได้นะฝั่งนู้นก็มีตลาดเหมือนกัน นี่บันได
ตอนนี้ ข้ามข้าม
เดินเดินข้ามไปฝั่งนู้นได้แต่ฝั่งนู้นไม่รู้สึกคนน้อยๆอะ
ป้าข้าม
ตกน้ำ
แต่ผมพาเดินไปดูบนสะพานว่ามีอะไรบ้าง
มีกิ๊กโดนเท
เริ่มจีบมีกิ๊ก
คุย
โดนเท คุยอยู่อบอุ่นอกหักยังรักกัน
คุยอยู่อบอุ่น อกหัก ยังรัก กันตกหลุมรักเป็นแฟนกันแอบชอบโสด
โสด
อ๋อโสดแล้วก็ลงไปเรื่อย
นี่บนสะพานนะฮะมานั่งเล่นนั่งเล่นตรงนี้ก่อนลมเย็นๆ
โอ้
โว้ไปดูอีกฝั่งไปดูอีกฝั่ง นี่เรือจอดแล้วเรือจอดแล้ว
อืม
โอเคเราเดินจนสุดตลาดแล้วฮะตอนนี้ก็ขอตัว กลับไปขึ้นรถดีกว่ากำลังจะกลับแล้วมาเจอหยอดไข่ เดี๋ยวให้ออก้าหยอดไข่อ่ะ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 หยอดไข่หยอดไข่อ่ะโก๊ดโก๊ดเบาๆลูกเดี๋ยวเดี๋ยวหล่น
เอออยากได้อันนั้นด้วย
ทีละคนทีละคนหยอดก่อนอ่ะหมุน
เดี๋ยวก็ดูดูหมายเลขดูหมายเลขหมายเลขได้หมายเลขอะไร แกะดูหมายเลขอะไร อ่าหมายเลขอะไรครับแกะ
สี่ห้าหก
สี่ สี่ห้าหกครับสี่ห้าหก
มีไหมสี่ห้าหก นี่โอ้ยสี่หกห้า
เจ็ดศูนย์เจ็ดเมื่อกี้มันเหมือนเห็น
ไม่ไม่
เจ็ดศูนย์โอ้นี่เจ็ดศูนย์ห้า
มาครับเด็กๆ
อยากได้เจ็ดเลย
หลังจากออกจากตลาดน้ำ บางกุ้งนะฮะ
น้อย
เฮ้ยไม่ใช่บางน้อยเหรอ เอาใหม่เอาใหม่
เข้าคัดคัด
คัดคัด หลังจาก ออกจากตลาดน้ำบางน้อยกันตอนนี้ก็กำลังจะเดินทางไปนครปฐมนะฮะ ไปตลาดน้ำดอนหวายต่อใช้เวลาเดินทางจากตรงนี้ไปจนถึงตลาด
ชั่วโมงครึ่ง
ตลาดน้ำดอนหวายก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงยี่สิบห้านาที ก็เดี๋ยวเจอกันที่ตลาดน้ำดอนหวายนะครับ โอเคครับผม ตอนนี้เรามาถึงตลาดน้ำดอนหวายกันแล้วนะฮะตลาดน้ำดอนหวายก็อยู่ในวัดดอนหวาย เราจอดรถอยู่ที่ร้านร้านสอง แล้วตอนนี้เดินข้ามถนนมาแล้วรู้สึกว่าโอ้โหแดดร้อนมากๆเฮ้ยอะไรร่มๆวะอ๋อมีคนกางร่มให้ นี่มีมีเขาเรียกมีพิตตี้ พิตตี้กางร่ม โอเคครับ ไปเดินข้างในข้างในกันดีกว่า ก็ด้านข้างก็จะมีขายของกันก่อนนะใครใครอยากจะซื้อของก็จะซื้อตอนขาไปหรือขากลับก็ได้แต่ผมคิดว่าถ้าซื้อเนี่ยควรจะซื้อขากลับดีกว่า จะได้ไม่ต้องถือหนัก
ซึ่งห้องน้ำก็จัดไว้บริการ นะอยู่สองสองแห่งด้วยกันด้านนอกด้านในนะ นะด้านนอก
แมวเนี่ยตำลึงแกะใบแล้วด้วย <laughs> ยี่สิบบาท
ออกก็เริ่มเลย
ออกมาเริ่มเลย เฮ้ยมะพร้าว
อยากกินน่ะ
ส้มโอ
ไม่หมายถึงอยากกินไอเนี่ย ตำลึงอ่ะ
อ๋อ คนเยอะมากฮะเดินไม่ได้เลย ตอนนี้ได้ที่นั่งแล้วเดี๋ยวรอสั่งอาหารแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวสั่งอาหารแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็ลองดูจะได้กินอาหารอะไรกันแต่ร้อนวันนี้คนเยอะมากเลยอะ
อาย ลองไง
เช้าว่าขาหมูดีกว่า
มันหันได้ไม่ใช่ไม่ได้นะหันได้ ไอวีไปไหน
โอ้ยอย่างนี้ลมเย็น โอ้กุดปลาเต็มเลย
มา
ปลาสวาย
จะไหว
กัดก้าปลาเต็มเลย มาดูปลา
เฮ้ยปลาใหญ่อ่ะ
ปลาสวายเขาเรียกปลาสวายอย่าไปอยู่ใกล้นะตกไปปลากินนะ
มันกินคนเลย
ท่าน้ำมีมีเรือด้วยมีเรือด้วย
เอ้ยก็ได้ ฮะ
เรืออยู่ตรงนู้นเห็นไหมครับ
ฮะ ที่ไหนอ่ะ
อยู่ข้างหลังเรืออยู่ข้างหลัง
มาก็
นี่
แม่จูงมาทำไม
โอ้โอ้
สวัสดีครับ
ตายแล้วเกิดใหม่ไปจุดธูปปิดทองอนุโมทนา
เป็นที่สุดท้ายของวันนี้แล้วนะครับผม วัดสว่างอารมณ์ฮะ แล้วทำอะไรอ่ะ
รับของดีไปด้วย เปิดไม่เอาตังค์นักเรียน
ไปเองไปเองไปเอง
พระเงินพระทองชีวิตเราจะได้ไม่โดน
เขาไม่เขาให้ดูเฉยๆ
อ่ะกูทุจ้ายัง โอเคครับ ที่นี้ก็เป็นที่สุดท้ายของวันนี้แล้วนะฮะ วัดสว่างอารมณ์ อ่ะฮะถ้าใครสนใจจะมาเที่ยวจะเดินตามตามรอยก็ มากันได้นะครับผมใช้เวลาหนึ่งวันพอดีออกจากชลบุรีตั้งแต่ตีห้าตอนนี้ก็ บ่ายสี่โมง บ่ายสี่โมงแล้ว ประมาณสี่โมงกว่า กำลังจะกลับแล้วที่สุดท้ายไหว้พระกันอย่างเดียวเดินตลาดน้ำก็สนุกดีแต่วันนี้อากาศร้อนไปหน่อย ก็ยังไงก็ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ครับผมคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ